สวัสดีครับ รถเก๋งล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์น้องเก่งจัดมาให้แล้วนะครับ วันนี้พามาดูกันแบบ 6 คันรวดๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งอยู่ มีมานำเสนอนะครับ ก่อนไปดูรถกันขอที่ตั้งร้านกันก่อนเลยนะร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีคูขวาหนองจอกนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารี 30 กับ 32 นะครับอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ 2-3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มต้นผ่อนที่ 4,000 เราไปดูกันเลยนะครับกับคันนี้ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว Honda City นะครับ ปี 2012 นะครับ คันนี้บอกเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะฮะ นี่ สภาพแบบนี้เอาไปเลยนะครับผม สวยๆนะครับ นี่เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ VTEC เรียบร้อยแล้วด้วย อ่ะ มาดูในส่วนของ ใบหน้ากันเลย นี่ใบหน้านะครับโครเมียมที่สวยแบบนี้เลยนะ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ โคมไฟ multi-reflector นะครับ สวยๆแบบนี้ไปเลยผ่อนอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของด้านใน ด้านในนะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multi นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยเบาะผ้าโคตรสวยเลยนะครับ นี่กระจกนะครับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ สวยๆเลยนะฮะคันนี้แอร์แบ็ก2ลูกนะ มีตรงพวงมาลัยกับฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับสวยๆเลยเดี๋ยวไปดูส่วนของด้านหลังกัน ในส่วนของด้านหลังนะครับสำหรับตัว City คันนี้นะครับนี่เดี๋ยวน้องเก่งขออนุญาตเปิดก่อน เปิดง่ายๆเลยนะฮะ นี่นะครับ พื้นที่วางของได้โคตรจุเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับเป็น Honda City เซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะครับคุณลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าผ่อนเบาๆมากๆเลยนะครับแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับราคานะครับอยู่ที่ 219,000 บาท 219,000 บาทนะครับสำหรับเรทผ่อน 4,000 ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของเงินสดกันบ้าง เงินสดนี่คันนี้เลย เป็นแบรนด์โตโยต้านะครับเป็นยาริสปี 2009 คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.9 1.5 นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับปี 2009 ได้อะไรบ้างมาดูกันเลยคันนี้สีขาวนะสีสวยแบบนี้ไปเลยนะครับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กด้วยล้อแม็กแต่งนะครับขอบ 15 4 วง 4 เส้นยางใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าอีกเช่นเดียวกันนะ นี่ เบาะผ้าสวยๆนะครับเป็นตัวยาริสเลยพวงมาลัย power นะครับวิทยุแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับเกียร์ออโต้นะกระจกไฟฟ้านะครับ สวยๆแบบนี้นะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าสภาพดีมากๆและเป็นราคาเงินสดนะครับคันนี้ปี 2009 นะครับยาริสคันนี้ราคาที่ 179,000 บาท 179,000 บาทใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับหรือใครอยากได้เป็นรถ7ที่นั่งราคาที่แบบว่าตัดสด 200,000 กว่าบาทเราก็มี อ่ะคันนี้เลย คันนี้นะครับเป็นรถตามหาเลยนะครับเป็น Toyota Wish นะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเป็นตัว Q นะเป็นตัว Touring ด้วยนะครับคุณลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟใสๆไม่มีรอยแตกนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกปี สวยๆนะครับคันนี้เอาไปเลยนะครับคุณลูกค้า สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับคันนี้จะเป็นปี 2007 นะครับคุณลูกค้า กระจกไม่มีรอยร้าวรอยแตกแต่อย่างใดเลยนะครับล้อแม็กก็ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์โตโยต้าเลยนะฮะคันนี้เอาไปเลยเป็นแม็กขอบ 17 นะครับเป็น 6 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งนั่นเองนะครับดูด้านในกันเลย ด้านในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะพวงมาลัย power นะครับวิทยุแอร์ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่สวยๆจอ touch screen นะครับ ด้านในนะครับ 6 ที่นั่งสามารถพับเบาะหลังได้ด้วยนะครับจอกลางมีมาให้ครบเรียบร้อยนะครับกระจกไฟฟ้าคันนี้ราคาตัด สดตัดจบเพียงราคา 249,000 บาทกับ Toyota Wish 2.0 คันนี้นะครับเบนซินแท้ๆเลยเป็นตัว Touring ด้วยนะครับคุณลูกค้าใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ เรามา ดูที่เรทผ่อน 6,000 กันบ้าง เรทผ่อน 6,000 นะครับสำหรับตัว Mazda 2 นะครับเป็นรถใช้ในเมืองนะครับประหยัดน้ำมัน 20 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับกับคันนี้เลย Mazda 2 นะครับเป็นตัว Skyactiv เครื่องยนต์ 1.3 นะครับเป็น 5 ประตูนะเป็นรถแฮชแบ็กนะครับเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 339,000 บาท 339,000 บาทนะครับมีรองรับนะครับนี่เพชรนิน รองรับนะครับหนังสือรองรับจาก Apple Option Auto นะครับผมก็คือรถโดนใจนะครับตรวจคุณภาพมากกว่า 274 จุดเลยนะครับเอาไปเลย 5 ดาวนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถโครงสร้างเดิมไม่มีถูกเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอใหม่มาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า ฮาโลเจนอยู่นะนี่ เป็นโฉมปี 17 นะครับแต่ถ้าเป็นโฉมปี 2018 ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลย มาที่คันนี้กันบ้าง คันนี้นะครับจะเป็นโฉม 18 แล้วนะครับเป็น Mazda 2 Skyactiv เครื่องยนต์ 1.3 นะครับมาพร้อมกับปี 2018 นะครับคันนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนี่ ดูได้เลยนะครับสวยๆภาษีพรบต่อให้ครบนะครับยืนยันรับประกันการันตีโครงสร้างโคตรดีเลยนะครับมาดูด้านในคันนี้ ออปชั่นจัดเต็มประหยัดน้ำมัน 23 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับรถใช้ในเมืองเครื่องยนต์เบนซินนะครับนี่จอกลาง touch screen นะครับพวงมาลัย multi นะเกียร์ออโต้แอร์สามารถปรับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความเย็นหรือว่าฮีเตอร์นะครับนี่ ช่องเก็บของมีมาให้ MacBook Mazda มีให้ครบนะครับ นี่ตัวเครื่องเล่นสามารถปรับตรงนี้ได้เลย นะครับคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ราคาที่ 349,000 บาท 349,000 บาทนะครับสำหรับ Mazda 2 Skyactiv 5 ประตูคันนี้นะครับ เราไปปิดท้ายกันที่แบรนด์ Toyota เครื่องยนต์เบนซินกันต่อ ที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้นะครับเครื่องยนต์เบนซินทั้งนั้นเลยนะครับคุณลูกค้า คันนี้เลย คันนี้นะครับเป็น Toyota CHR นะครับเป็น 1.8 มิตรนะครับปี 2018 ราคาผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมาดูกันเลยว่าได้อะไรกันบ้างคันนี้นะครับฉายาเขาคือเจ้าชายกบนะนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime 3 จุดเอาไปเลยนะครับที่สวยแบบนี้เอาไปเลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ครบนะครับเอาไปเลย 4 จุดนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับ กระจกไม่มีรอยร้าวรอยแตกแต่อย่างใดเลย นี่สวยๆเลยนะฮะ เอามาดูด้านในกันต่อ ด้านในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับพวงมาลัย multi นะเกียร์ออโต้จอกลาง touch screen จากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับแอร์แบ็กรอบคัน 7 จุดเอาไปเลยครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota CHR คันนี้นะครับการันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไมล์ตัดต่อทุกคันเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถเก๋งไม่ว่าจะเป็นตัดสด170,000หรือจะเป็นตัดสด240,000นะครับหรือจะเป็นผ่อนเบาๆนะครับ 4,000 ตลอดอายุสัญญาเป็นซิตี้ก็จัดให้ได้หมดเลยนะครับหรือจะสนใจเป็น Mazda หรือว่าจะเป็น CHR ก็จัดได้หมดเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับบอกเลยนะครับ อนุมัติผลภายใน 1 ชั่วโมงรับรถภายในวันนะครับลูกค้าเครดิตดีมีสลิปทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปที่จะมาแนะนำและรีวิวให้ดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ